เพื่อนๆที่กำลังฟังกันอยู่ในตอนนี้มีใครเคยใช้บริการรถโดยสารสาธารณะกันบ้างไหมครับย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้ใช้บริการรถโดยสารอยู่บ่อยๆเพราะในยุคสมัยตอนนั้นการเดินทางมันก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้ มันไม่ได้มีรถตู้มีเพียงแต่รถบัสคันใหญ่ๆวิ่งข้ามระหว่างจังหวัดเท่านั้นยุคสมัยนี้ไม่ค่อยพบเห็นกันแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รุ่นราวคราวเดียวกับผมคงจะพอนึกภาพออกอย่างแน่นอน ประสบการณ์สุดหลอนที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ผมก็เลยหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับรถโดยสารหรือว่ารถบัสมาเล่าให้ฟังกันมีผู้ชายคนหนึ่งมีความจำเป็นต้องนั่งรถเที่ยวสุดท้ายเพื่อเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดโดยเร่งด่วนครับการใช้บริการรถโดยสารในรอบนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นปกติทั่วไป แต่ในค่ำคืนนั้นกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเขาเองก็คาดไม่ถึง ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีครับ นึกภาพตามบรรยากาศต่างๆที่ผมถ่ายทอดให้ฟัง รับรองครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆต้องขนลุกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเต้ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา คุณเต้ได้เล่าให้ฟังว่าส่วนตัวแล้วคุณเต้เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยครับ เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเขาเป็นคนที่ไม่กลัวผีหรือว่าเรื่องราวลี้ลับ อะไรต่างๆที่ได้ยินได้ฟังคนอื่นเล่า คุณเต้ก็ได้แต่นึกในใจครับว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นซึ่งเขาเองก็ไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนเลยนะครับว่าเรื่องผีที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงจะมาเกิดขึ้นกับตัวเองและได้เปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดกาลย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ในตอนนั้นคุณเต้เป็นชายหนุ่มวัย 28 ปี ทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่ในกรุงเทพมหานคร เขาจำได้ดีเลยครับว่าในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเกือบ 5 โมงเย็นแล้ว เขากำลังจะเลิกงานครับ แต่อยู่ๆก็ได้รับสายโทรศัพท์จากทางคุณแม่ คุณแม่ได้โทรมาบอกข่าวร้ายครับ บอกว่าอาการของคุณยายที่ป่วยหนักมานานหลายปีตอนนี้อาการของท่านเริ่มที่จะทรุด คุณแม่อยากให้คุณเต้เดินทางกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดโดยเร็ว มาอยู่รวมกันเพื่อตั้งใจจะส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อได้ยินแบบนั้นมันทำให้คุณเต้ไม่รอช้ารีบเดินทางกลับไปที่ห้องพัก จัดกระเป๋าและตรงไปที่สถานีขนส่งในทันที ด้วยความที่เป็นช่วงเวลาตอนหัวค่ำนะครับ คุณเต้ต้องเดินทางฝ่ารถติด และกว่าจะไปถึงเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ 3 ทุ่มครึ่ง บรรยากาศภายในขนส่งเงียบเหงาเลยทีเดียวครับ คุณเต้เองก็ไม่รีรอนะครับ รีบเดินไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อสอบถามว่ายังพอมีเที่ยวรถเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า และดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเขานะครับ พอทางเจ้าหน้าที่ได้บอกกับเขาว่ายังมีรถเหลืออีกหนึ่งเที่ยว เที่ยวสุดท้ายจะออกตอนเวลา 4 ทุ่ม ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกมากนักนะครับ เขาจึงตัดสินใจซื้อตั๋วและวิ่งไปที่ท่ารถทัวร์ในทันที ตอนที่ไปถึงก็พบว่ารถกำลังจอดรออยู่แล้วครับ เขารีบยื่นตั๋วให้พนักงานเพื่อยืนยันความถูกต้อง หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปบนรถ ตอนนั้นภายในรถมีผู้โดยสารอยู่แค่เพียง10 กว่าคนเท่านั้น ซึ่งทุกคนก็ต่างนั่งกระจายกันออกไป บางคนดูเหมือนจะเป็นพนักงานบริษัทที่กำลังรีบกลับบ้าน บางคนเป็นแม่ลูกที่กำลังนั่งอยู่เงียบๆ ซึ่งในตอนนั้นบนรถเงียบสงัด ไม่มีใครพูดคุยกันเลยนะครับ ดูเงียบเหงาและวังเวง บวกกับสภาพภายในรถที่ค่อนข้างจะเก่า เบาะสีฟ้าเข้มมีรอยขาดเล็กๆบางจุด มีม่านสีเทาที่ดูหม่นหมอง เสียงแอร์ทำงานดังกว่าปกติ กลิ่นอับชื้นของเบาะเก่าทำให้คุณเต้รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่ ในตอนนั้นคุณเต้ก็พยายามไม่คิดอะไรนะครับ มองหาที่นั่งของตัวเอง จนได้พบว่าที่นั่งของเขาอยู่ที่แถวที่ 5 ด้านซ้ายมือ ซึ่งหลังจากที่ทิ้งตัวนั่งลงบนเบาะได้ไม่นาน รถก็เริ่มถอยหลัง และเดินทางออกจากสถานี ถนนในกรุงเทพตอนนั้นค่อนข้างจะโล่งแล้วนะครับ รถสามารถทำความเร็วได้เป็นอย่างดี แต่หลังจากที่นั่งไปได้ไม่นาน คุณเต้ก็ต้องรู้สึกอึดอัด เพราะที่ด้านหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูดคุย ซึ่งเธอเองคุยโทรศัพท์เสียงดังพอสมควร มันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังพยายามอดทนต่อไป จนเมื่อเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง รถทัวร์ที่เขานั่งเริ่มเข้าสู่เส้นทางสายหลัก มุ่งหน้าสู่ปลายทาง ไฟถนนเริ่มทิ้งห่างกันเป็นช่วงๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาสลับกับป่าละเมาะ บรรยากาศเริ่มเงียบสนิท มีเพียงเสียงล้อรถบดไปกับถนน และเสียงของผู้หญิงคนนั้นที่ยังคงพูดคุยโทรศัพท์แบบไม่เกรงใจใคร ในตอนนั้นคุณเต้ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ เขาก็เลยชะโงกหน้ามองกลับไปที่สวนด้านท้ายของรถ พบว่าที่ด้านหลังมีที่นั่งว่างเกือบทั้งหมดเลยครับ มันเลยทำให้เขาตัดสินใจได้อย่างไม่ยากเย็น คุณเต้ลุกขึ้นจากที่นั่งของตัวเอง เดินตรงไปที่ด้านหลัง ไปนั่งอยู่แถวสุดท้ายริมหน้าต่างทางด้านขวา เขาคิดว่านั่งตรงนี้ก็จะได้พบความสงบ สามารถนอนพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ มีความเป็นส่วนตัว เพราะว่าอยู่ห่างไกลจากผู้โดยสารท่านอื่น ซึ่งตอนที่เขานั่งลงที่เบาะหลังนั้น เขาก็เห็นสายตาของคนขับที่เหลือบมองเขาผ่านกระจกมองหลังนะครับ แต่คุณเต้เองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย คิดว่าคนขับคงแค่ระมัดระวังความปลอดภัย คุณเต้จึงทิ้งตัวลงบนเบาะ นอนยาวเหยียดเหมือนนอนอยู่บนเตียงที่บ้าน สบายมากๆ และด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน ทำให้หลังจากที่หลับตาลงได้ไม่นาน คุณเต้ก็เผลอหลับไปในทันที เขาบอกว่าเขานอนหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ มาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะรู้สึกว่ารถมันเด้งไปเด้งมา คุณเต้ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย และภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันก็ทำให้เขาต้องแปลกใจ บรรยากาศบนรถมืดสลัว มีเพียงไฟทางเดินที่ถูกเปิดหรี่เอาไว้ ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงเครื่องยนต์กับเสียงล้อรถที่ยังคงบดถนนต่อไป คุณเต้บอกว่าบรรยากาศในตอนนั้นมันแปลกมากๆ เพราะว่าอากาศภายในห้องโดยสารเย็นเฉียบ แถมยังเงียบผิดปกติอีกต่างหาก เขาเอียงตัวจากเบาะ พยายามกวาดสายตามองไปที่ด้านหน้า พบเห็นผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยหลับสนิท เหมือนว่าคนหมดแรง ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงขยับตัว ภายในรถเงียบมากๆ แต่ในจังหวะที่เขาหันหน้ากลับมา หางตาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ดูผิดปกติ ที่เบาะนั่งทางด้านซ้ายฝั่งตรงข้าม เยื้องออกไปสองแถว คุณเต้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ครับ เธอมีสิ่งที่ดูผิดปกติ คือเธอแต่งกายไม่เหมือนคนอื่น เธอสวมใส่ชุดไทยสีทองเก่าๆ กำลังนั่งก้มหน้า ทำให้ผมทิ้งตัวปิดบังอำพรางใบหน้าของเธอไว้ มือสองข้างวางบนตักทับกันอย่างเรียบร้อย รวมถึงมีกลิ่นหอมของดอกไม้อ่อนๆลอยคละคลุ้งอยู่รอบบริเวณ คุณเต้บอกว่าผู้หญิงคนนั้นแต่งกายด้วยชุดไทยเต็มยศเลยนะครับ เธอสวมเครื่องประดับโบราณ กำไลข้อมือและข้อเท้าสีทอง สะท้อนกับไฟข้างทางที่ผ่านมาเป็นระยะ นุ่งผ้าถุงลายโบราณที่ดูซีดจางไปตามกาลเวลา ความผิดปกติที่ได้พบเจอมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะถัดไปอีกหนึ่งแถว มีชายชราคนหนึ่งนั่งติดกับหน้าต่าง เขาสวมชุดขาวเหมือนพราหมณ์ ผ้าคาดเอวสีแดงเข้ม ศีรษะเกล้าจุก ในมือถือไม้เท้าหัวงู ที่ข้อมือมีเชือกผูกเป็นเงื่อนเก่าๆ เสื้อผ้าดูเหมือนจะมีคราบฝุ่นจับอยู่เป็นจุดๆ ผู้ชายคนนั้นนั่งนิ่งๆ จ้องมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างนิ่งเฉย สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันทำให้คุณเต้รู้สึกงงจนหัวใจเต้นแรง เพราะเขาเองจำได้ดีเลยครับว่าก่อนที่จะย้ายมานั่งอยู่แถวหลังที่นั่งบริเวณแถวนั้นไม่มีคนอื่นนั่งอยู่อย่างแน่นอนแต่ถึงแม้จะรู้สึกสงสัยมากมายขนาดไหนคุณเต้ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าบางทีเขาอาจจะเหนื่อยล้าจนทำให้นอนหลับสนิท รถคงจอดแวะรับผู้โดยสารเพิ่มเติม เขาทั้งสองจึงเลือกนั่งที่ด้านหลังเพราะว่ามันว่างอยู่ก็คงไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร คุณเต้พยายามสลัดความสงสัยออกไปจากหัวนะครับ เขาเอนตัว นอนพิงกับเบาะนั่ง หลังจากนั้นก็หลับตาเพื่อตั้งใจจะนอนต่อ แต่ในตอนนั้นเองครับก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นอยู่ไม่ไกล เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงฝีเท้าหนักๆของใครบางคนกำลังก้าวเดินอย่างเชื่องช้า เดินตรงทางเดินกลางกำลังใกล้เข้ามายังจุดที่เขานั่งอยู่ เสียงนั้นทำให้คุณเต้ตกใจจนตัวแข็งทื่อ เขาลืมตามองออกไปทันทีแต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความว่างเปล่า ทางเดินกลางไม่มีใครอยู่เลย คุณเต้ก็ได้แต่งงและสงสัยแต่ก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากมาย แต่ในตอนก่อนที่จะหลับตาลงอีกรอบเขาบังเอิญหันมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆและภาพที่เห็นหลังจากนั้นมันทำให้คุณเต้ต้องตกใจอย่างสุดขีดครับ เพราะว่าใบหน้าของเธอซีดขาวเบ้าตาว่างเปล่าไม่มีลูกตา มีเพียงของเหลวสีแดงสดที่กำลังไหลทะลักออกมาจากเบ้าตา รอยยิ้มของเธอบิดเบี้ยวจนไม่สมส่วน ราวกับกำลังยิ้มเยาะอย่างสะใจ คุณเต้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับสะดุ้งตกใจ เขารีบหันหน้าหนีทันทีเบนสายตาไปอีกทาง แต่กลับได้พบว่าชายชราอีกคนก็กำลังหันมามองเขาด้วยเช่นเดียวกัน รอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของเขาทำให้คุณเต้รู้สึกขนลุกตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาบอกว่าเขารู้ได้ทันทีครับว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือผีหรือว่าวิญญาณที่หลายๆคนต่างพูดถึงกัน คุณเต้รีบหลับตาลงแน่นหัวใจเต้นรัว ได้แต่สวดมนต์อยู่ในใจและหวังว่าทุกอย่างจะหายไปโดยเร็ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันน่ากลัวกว่าที่เขาคิดในระหว่างที่เขากำลังหลับตาเขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินวนไปวนมาใกล้กับเขามากขึ้น มาพร้อมกับเสียงหัวเราะสะใจของผู้หญิงที่ดังอยู่ข้างๆหู ราวกับว่าเธอกำลังย้ายมานั่งติดอยู่กับเขา คุณเต้ไม่กล้าลืมตาเลยครับพยายามข่มตัวเองให้สงบนิ่งมากที่สุดแต่เสียงทุกอย่างมันยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆวนไปวนมาอย่างทุกข์ทรมาน เวลาผ่านไปนานเหมือนชั่วนิรันดร์เลยครับ คุณเต้บอกว่ามันกดดันและรู้สึกว่าตัวเขาเองกำลังจะขาดใจแล้วครับ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็สะดุ้งสุดตัว เพราะว่าตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับเหงื่อท่วมไปทั้งตัว เขาฝันครับ รถทัวร์ยังคงวิ่งตามปกติ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ผู้โดยสารทุกคนนั่งหลับ เงียบสงัด ไม่มีผู้หญิงในชุดไทย ไม่มีชายชราคนนั้นและดูเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นคุณเต้ยอมรับนะครับว่าเขาเองรู้สึกโล่งใจที่รู้ว่ามันเป็นความฝัน แต่เขาก็ยังคงหันมองซ้ายมองขวาอย่างระมัดระวังเพราะว่าหวาดกลัวกับความฝันที่เกิดขึ้น มันเหมือนจริงมากซะเหลือเกิน ตลอดระยะทางที่เหลือคุณเต้ทำได้เพียงนั่งนิ่งๆพยายามตั้งสติและสงบสติอารมณ์ จนในที่สุดรถก็เดินทางมาถึงปลายทางในช่วงเวลา ตีสาม กว่าๆคุณเต้เดินลงจากรถด้วยอาการที่มึนงง และในจังหวะที่เขาก้าวเท้าเดินลงไปนั้นเขาก็ต้องขนลุกขึ้นมาอีกรอบ เพราะที่หน้ารถมุมเล็กๆใกล้กับคนขับ มีหิ้งขนาดกลางถูกติดตั้งเอาไว้ บนหิ้งนั้นมีตุ๊กตานางรำในชุดไทยสีทองเหมือนกับผู้หญิงที่เขาเห็นไม่มีผิด ข้างๆกันคือตุ๊กตาชายชราผิวคล้ำสวมชุดขาวผ้าคาดเอวสีแดงเข้ม ถือไม้เท้าหัวงูแบบเดียวกับชายชราที่เขาเห็นบนรถ ทุกอย่างมันตรงกันอย่างน่าขนลุกเมื่อเห็นแบบนั้นคุณเต้รีบเดินลงจากรถโดยที่ไม่หันกลับไปมอง เดินจากมาด้วยหัวใจอันหนักอึ้ง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าสิ่งที่เจอทั้งหมดนั้นมันเป็นแค่เพียงความฝันหรือมันคือความจริงกันแน่ รู้เพียงแค่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณเต้ก็ไม่เคยใช้บริการรถทัวร์รอบดึกอีกเลย และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณเต้มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวของคุณเต้เป็นเรื่องราวที่ผมทำให้นึกภาพบรรยากาศเก่าๆได้อย่างชัดเจนเลยครับ รถทัวร์วิ่งระหว่างจังหวัดที่อยู่ในสภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บางคันก็มีแอร์บางคันก็เป็นพัดลมครับ การเดินทางไปมาระหว่างจังหวัดเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควร และผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับที่รุ่นราวคราวเดียวกับผมเห็นภาพนี้ได้อย่างชัดเจนเหมือนกันอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังแล้วนึกถึงความหลังกันบ้างหรือเปล่า คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผม นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ